กราบสวัสดีอาจารย์วัชรีพรนะคะ ดิฉันนางสาวธนัญธร สะสมทรัพย์ค่ะ จากสาขาการจัดการธุรกิจยุคดิจิตัลนะคะ วันนี้จะมานำเสนองานรายวิชาก้าวแรกกับธุรกิจออนไลน์นะคะ และธุรกิจที่เลือกนะคะก็จะเป็นธุรกิจร้านคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ริมทุ่งนานะคะ คาเฟ่สีเขียวชอุ่ม เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบธรรมชาตินะคะ แบบสดชื่นสดชื่นค่ะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เหมาะสำหรับการปิกนิกกับคนในครอบครัวมากๆเลยนะคะ องค์ประกอบในร้านคาเฟ่ของหนูนะคะ จะประกอบไปด้วยเครื่องดื่มและเบเกอรี่แสนอร่อยค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆ ไว้ลงโซเชียลอีกหลายจุดนะคะ กิจกรรมสนุกๆ ที่ลูกค้าสามารถเลือกทำได้ทางร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวาดภาพนะคะ กิจกรรมระบายสี กิจกรรมออกแบบลวดลายบนเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าแจกันดอกไม้นะคะ หรือจะทำเครื่องประดับนะคะ อย่างสร้อยคอกำไลข้อมือค่ะ แถมผลงานที่ลูกค้าสร้างสรรค์ด้วยตนเองนะคะ ลูกค้ายังสามารถนำกลับไปตั้งโชว์ที่บ้านได้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีน้องหมาสุด friendly น่ารักน่ารักให้ลูกค้าได้ชื่นชมค่ะ หรือบ่อปลาที่ลูกค้าสามารถให้อาหารน้องได้อีกด้วยนะคะ คาเฟ่ของเรานะคะจะมุ่งเน้นให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้รู้สึกฮีลใจไปกับธรรมชาตินะคะ รู้สึกเพลิดเพลินไปกับอาหาร และกิจกรรมสนุกๆที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้นะคะ เหมาะกับลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ และยังเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันในครอบครัว สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ ไปด้วยกันอย่างมีความสุขได้ที่นี่เลยนะคะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายภาพสวยๆ จากบรรยากาศของร้านดอกไม้ประตูแจกันนะคะ คาเฟ่ต้นแบบที่ใช้ในการนำเสนอในงานรายวิชานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ